สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี FC ทุกท่านครับผม มาครับ ชมพระกันยามค่ำๆนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ FC EP นี้จัดมา4องค์นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนื้อนัวๆนะครับผม เนื้อเน่าๆนัวๆนะครับ มวลสารเป็นก้อนเป็นก้อนดีนะครับ FC พระเก่าดีครับ มีเส้นรองด้วยนะ เส้นลักษณะนะครับ ลึกนะฮะ ฐานแต่ละชั้นลึกดี คมนะครับ พระคมสวย เนื้อเน่าๆนัวๆนะครับ มีคราบแป้งหน่อยๆนะครับผมชมด้านข้างครับ ด้านข้างชมด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับ หลังแน่นๆนะครับ FC นี่ครับ เนื้อเน่าๆนัวๆนะครับ FC พิมพ์สวยดีครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ นี่ เปิดเบาๆครับ FC 4,500 ครับ 4,500 บาทครับผม ใครชอบจัดไปนะครับ ไม่แพงนะครับ แคปหน้าจอแล้วทักมานะครับ FC นะครับ 4,500 บาทครับผม โอเคนะครับ องค์ที่สองเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ FC มีกรวดเทาด้วยนะเห็นไหมกรวดเทา พระคมสวยดีครับ องค์นี้น่าจะโดนลอกคราบกรุออกไปหรือไม่ก็ไม่ลงกรุนะครับ พระสวยคมนะครับนี่ ไหลกิ่วๆพระคมลึกดีครับ FC มาเดิมๆครับ โครงพิมพ์สวยนะครับตรงนี้นะครับ ชมด้านข้างนะครับผม ด้านข้างครับ เนื้อเป็นก้อนๆดีนะฮะ ชมด้านหลังครับ เนื้อจัดดีฮะ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ FC เปิดเบาๆครับ 4,500 ครับ FC นะครับชอบ แคปหน้าจอและทักมานะครับ 4,500 ครับ องค์นี้ ดูคล้ายๆฐานแซมคล้ายๆเกศโบตูมนะครับ FC <coughs> นะครับเจ้าของบอกฐานแซมผมดู ก็คล้ายๆเกศโบตูมเหมือนกันนะแต่ก็คล้ายๆฐานแซมนะครับ FC ดูนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นฐานแซมก็คือใบหูไม่ติดเนาะ นะครับ เส้นแซมก็จะเห็นลางๆก็คล้ายๆเกศโบตูมเหมือนกันเนาะ นะครับลองดูครับ FC เอาไม่แพงนะครับนี่ คาบเหมือนบางขุนพรหมนะครับ FC เห็นไหมฮะ สมเด็จนี่อยู่ที่เรามองนะครับอยู่ที่มุมมอง ดูให้ชอบนะครับผม เนื้อดีนะครับ ต้องตีเป็นบางขุนพรหมนะครับผม เนื้อใช้ได้เลยครับ ใครชอบเอาไม่แพงนะครับตรงนี้เปิด 3,500 แล้วกันครับ FC นะครับได้มาไม่แรง แบ่งกันนะครับ ด้านข้างครับผม ด้านข้าง ชมด้านหลังครับ เนื้อก็จะโซนแก่ปูนนะครับแต่ว่ามีมวลสารนะครับผม ประมาณนี้นะครับ FC องค์นี้เปิด 3,500 นะครับ 3,500 บาทครับ FC ใครชอบแคปหน้าจอและทักมานะครับ มา อันนี้เป็นอกครุฑใหญ่นะครับเนื้อเน่า นะครับ เก่าปึ๊กเลยครับ FC เน่าเลยครับ นี่ แห้งแกร่ง เน่าโอ้ครบสูตรเลย นะครับ เก่ามากนะครับ นี่เป็นก้อนเป็นก้อนเลยครับ เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับเนื้อนะ นี่ครับ ใครชอบลองดูนะครับ อกครุฑใหญ่นะครับชมด้านข้าง นี่ฮะเก่า ดูให้ชอบนะครับผม ด้านข้าง ขอรูปเพิ่มเติมนะครับ FC นะครับ ชมด้านหลังครับ เก่านะครับ อกครุฑใหญ่นะครับผม เปิด 3,500 ครับชอบต่อรองนะครับ FC แคปหน้าจอและทักมานะครับ 3,500 บาทครับผม โอเคนะครับ EP นี้ประมาณนี้นะครับ FC เอากันพอหอมปากหอมคอนะครับ4องค์นะ ชอบองค์ไหนยังไงทักมานะครับผม ขอราคากันนะครับ อ่ะจากลากันไปก่อนนะครับ FC นะครับฝากติดตามกันด้วยครับผมขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ